พวกเรา Happy Time
ทางไป River Safari นะคะข้ามสะพานมาทางนี้นะคะ ไปเลย โอ้วิวตรงสะพานนี้สวยนะคะเนี่ย เราจะไป River Safari กันนะคะ ซื้อบัตรก่อนนะคะ ผู้ใหญ่ 230 บาท เด็ก 170 บาทนะคะ นี่ค่ะทางเข้านะคะ ก็จะอารมณ์แบบแนวแบบอินเดียแดงแล้วลูกเนาะไปฮับเปอร์ดูซิว้ายมีกวางตาแดงด้วย ทางเข้าก็จะดูแบบว่าขรึมๆหน่อย เรากำลังจะเข้าสู่ป่าอเมซอนฮับเปอร์โบกมือหน่อย ไปครับ ไปเลยไปเลย เบอร์ตี้ไปเลยนำทางไปเลยค่ะ วันนี้เรานั่งเรือกันนะคะ มีหวาดเสียวหวาดเสียว มุดเข้าถ้ำแล้ว โอ้ แม่จับอยู่นะลูกนะ ไม่ต้องกลัวกันนะลูกนะ ไม่ต้องกลัวฮับเปอร์จับนั่งริมเรือ โอ้โหโอ้เสียงไอสำลักสำลัก เจอตัวอะไรลูก อันดับแรกเจอตัวอะไร อินเดียแดงนะลูกนะ ช่วยกันสังเกตนะลูกนะ เฮ้ยเขาทำอะไร
เฮ้ยพี่อย่าจับ
มีอีกนะคะ นี่เลยอินเดียแดงเขากำลังทำอะไรอยู่เขาสู้กับหมี
สู้กับเสือดำ
เสือดำเอาเสือดำ เรากำลังนั่งเรือไปนะคะ ว้าว ที่นี่เหมือนนั่งเรือไปที่ป่าอเมซอนนะคะ เหมือนป่าอเมซอนมีไหม มีไหมมีอะไรไหมที่ไม่ต้องกลัวนะคะแม่จับอยู่ข้างหลังนะคะลูก
โอ้เห็นด้านหน้าแล้ว
นี่เป็นเรือนะคะ ก็เป็นเรือที่หุย มีโครงกระดูกด้วย หุยแม่เห็นข้างหน้าใครเจอลิง ใครเจอลิงห้อยอยู่
ทันเดอร์ลิง
ใครเจอลิงห้อยอยู่นะคะ
บ้านใครด้วยอยู่ตรงนี้
อุ้ยอุ้ย
บ้านใครด้วย
ว้าว ปฏิหันหน้ามาหน่อย กลัวไหม <laughs> ผู้นำทางนะคะ ผู้นำทางนะคะ
ทันเดอร์ลิงกระโดดเกาะทัน
ลิงลิง ว้า
เดอร์หรือเปล่า
ว หุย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 ฮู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  แม่เห็นงู เฮ้ยในนี้มีอะไรลูกดูสิมีงูจริงอยู่ในกรงแน่ๆเลย ก้มหัวนะว้ายงูจริงๆจริงๆด้วยว้ายงูจริงๆจริงด้วย งูจริงๆด้วย งูจริงๆ
แม่มู
ป๊าป๊าคงต้องถ่ายทั้งหมดแล้วก็ไปเร่งเวลาเอาเนาะ นี่อะไรเต็นท์
แต่เด้อเด้อเด้อ เด้อเด้อชอบไหมครับ ชอบไหม ชอบครับเนาะเสียงอะไรอีก
นี่อะไรแม่ดูเต็นท์ข้างๆ
นี่เต็นท์อะไรเฮ้ยอ๋อเต็นท์เขามากางป่าตรงนี้ แล้วมีเสียงนกด้วยใช่ไหมอุ้ยเราจะเจอช้างตัวใหญ่แล้ว ฮาร์เปอร์เพอร์ตี้อุ้ย น้ำเชี่ยวนี้น้ำป่านะ
ระวังเรือจะโยก
ระวังเรือจะโยกจับเรือไว้แม่จับไว้อุ้ยจับไว้เราเจอด่านแล้ว
โอ้เจอช้างตัวใหญ่ครับ
โอ้ย เจอช้างตัวใหญ่อันชอบนกฟลามิงโก้ไม่ใช่เหรอโอ้ย
โอ้ยเรือโยกแล้วเรือโยกแล้วดู
โอ้ย เรือโยกแล้ว อุ้ย อุ้ย
ช้างเขย่าเรือเราหรือเปล่า
อุ้ย ช้างเขย่าเรือเราแล้ว
มันเป็นทางโค้ง
ลูก
โอ้ยช้างร้อง
ตัวอะไร ตัวอะไร นกร้อง ไปเลยไปเลยเอาช้างใช่
โอ้ยเสียงอะไรอะนกร้อง
เสียงอะไรลูก นกร้องแม่จับมือให้นะ
โอ้ยช้างช้าง
อุ้ย
bye bye เราหรือเปล่าเนี่ย
ช้าง bye bye หรือเปล่าเฮ้ยไม่เห็นตัวอะไรอีก
เฮ้ย ตัวอะไรแดงๆ
คนหรือเปล่าคนหรือเปล่า
คนหรือตัวอะไรแดงๆ
ฮัปเปอร์ทำไมไม่ส่งเสียงเลยลูก <laughs> ว้า
กวาง
เขาย่างอะไรนี่เผาอะไรลูกเผาอินเดียแดงหรือเปล่าหรือเผากินคน
โอ้เขาย่างตัวอะไรหมูหันหรือเปล่า
อุ้ยนี่
โอ้หมูหันหรือเปล่าน่ากินมากเลย
ระวังนะเฮ้ย โอ้ เฮ้ยเฮ้ย
โอ้มีตัวอะไรข้างในด้วย เฮ้ย
เอ้ย
ตัวอะไรไม่รู้
ตัวอะไรเราไปไหนแล้วเข้าป่าเฮ้ยเจอน้ำเชี่ยวอีกแล้วทุกคนจับเรือไว้
จับเรือไว้เรือจะโยกเยกครับตุ่ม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 
อุ้ย อะไรอะ อะไรอะ ชอบแอบอยู่นี่มันเจอหมูป่าเฮ้ยหมู
หมูป่า
อูดอูดโอ้ย หมูป่าวิ่งออกมา
เฮ้ยตกใจหมดเลย
ตกใจหมดเลย
มีกล้อง
หมูป่าวิ่งออกมาเฮ้ยเจอแรดแล้วลูก แรดมันพยักหน้าหรือไดโนเสาร์
แรดแรดแรด
แรดหรือไดโนเสาร์
หมูป่าตอนนั้นที่อยู่ในถ้ำคือหมูป่า
ไม่ใช่ดีไม่ใช่ดี
แรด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  โอ้ยแรดกินแตงโม
แรด แรดกินแตงโมอยู่เห็นไหม อุ้ยเสียงอะไร
โอ้ยด้านนี้ก็มีอะไรไม่รู้
อะไรไม่รู้นี่อันนี้อะไร
บ้านใคร
ว้า
อุ้ยใครโดนจับอุ้ย
อุ้ยมีคนโดนจับลูก
โดนจับหมาจะกัดคนดูทันเดอร์ดูนู่น
เดี๋ยวดู
หมาจะกัดคนแล้ว
ดูดูดู อุ้ยมีคนโดนจับ
โอ้ยหมาจะกัดคนแล้ว
ใครโดนจับอุ้ย วันนี้อะไรเจอน้ำเชี่ยวอีกแล้ว
ทันเดอร์ไปช่วยเร็ว
เอ๊ะทำไมมันออกแนวน่ากลัวจัง
น้ำเชี่ยวอีกแล้ว
โอ้ย ยีราฟ อุ้ยอุ้ย ยีราฟนะครับยีราฟก็จะก้มลงมา
โอ้ยีราฟจะก้มลงมาไหม ยีราฟมันตกลงมาใส่ เมื่อกี้
อุ้ยตัวจริงกระรอก
เฮ้ยกระรอกตัวจริง เอากระรอกมาทักทายเรานะคะ
แม่
นี่อะไรลูกนี่แสดงว่าเขาออกโอ้ยอะไร
มันจะหล่น
ทันเดอร์
เราแล้ว
ว้าย หล่นไหมตกทับหัวไหม
แม่ครับ
ทับหัวไหม ไม่ทับไม่ทับ
แม่เมื่อกี้นี้กล้องอะไรครับ
กล้องเขาก็ถ่ายไว้ดู อุ้ยเด้อ
เฮ้ยตัวอะไรนี่น่ากลัวมาก
โอ้
โอ้นี่เป็นหมู่บ้านอะไรครับหมู่บ้าน
หมู่บ้านอะไรลูกมีงาช้างเยอะๆ เขาทำแล้ว เด็กๆทุกคน
เรากำลังจะเข้าถ้ำแล้วครับ
เขาทำแล้วแม่เห็นถ้ำคิงคองอุ้ย
คิงคองยักษ์
โอ้
ทันเดอร์จับแม่ไว้
เด็กๆไม่ต้องกลัวฮัปเปอร์
ฮัปเปอร์จัดการ
ทุกคน ว้าวว้าย
โอ้
ว้าย
ย
ทุกคนเงียบ
ตื้อครับ
เงียบ มืดตื้อๆแม่จับอยู่นะลูกนะ
ต้องมีตุ้งแช่แน่ๆเลย
ไม่รู้อะไรละ
ไม่รู้อะไรแล้วมืดตื้อๆเลยตอนนี้เราเข้าถ้ำ
ต้องมีตุ้งแช่แน่ๆเลย
ว้าว โอ้ย
โอ้ตกใจ
ลืมตาลืมตา เอ้ย
ตัวอะไรอีกจะต้องมีตุ้งแช่อะไรอีก
อะไรอีก อะไรโอ้ย
โอ้ย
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 เอ้ย แม่จับไปแม่จับไป เฮ้ย โอ้ เจอแล้วเจอแสงสว่างแล้วน้ำอะไรอยู่บนหัว
อันนี้ถ้ำหลวงหรือเปล่าเราจะ
มีอะไรหลุดสมบัติ อะไรหยดใส่หัว
แมงมุมยักษ์เอ้ย
เอามาแล้วนี่อะไรลูกแมงมุมยักษ์
เตรียมใจไว้ครับเด็กๆจะต้องมีเสียงหรือเปล่า
แมงมุมยักษ์ ซูมไม่ได้แล้วนะคะต้องจับลูกๆมันไม่เห็นช้า
นี่แมงมุมอยู่ตรงนี้ แมงมุมอยู่ขวามือ
ง ออกจากถ้ำแล้วออกจากถ้ำแล้วแม่จับไว้ลูก ออกจากถ้ำแล้ว
โอ้ช้างมาต้อนรับเราครับ
ไม่กลัว
ออกจากถ้ำแล้ว
อย่ารอนะอย่ารอนะอย่ารอ
ออกจากถ้ำแล้วโอ้ย
เนี่ย ไอ้ ตกใจกัน
เอาตกใจช้างหมดเลยโอ้ช้างมองหน้าแล้ว เราต้องจับเรือนะคะ เราเจอน้ำเชี่ยวนะลูก
นี่ลองดีลำคาญ
หยุดร้อน
รอนี่ลำคาญ
โอ้ยนกมองทันเดอร์ทำไม
เฮ้ย
เดี๋ยวเดินนั่งตูดไม่ติดแล้วไม่ต้อง
โอ้ทำไม ไม่ตันนะ
อุ้ย
เดี๋ยวตัวอะไรอีกเดี๋ยวได้มีตัวอะไรอีก
ไม่มีเรือที่อยู่ด้านหน้าเรา
มีอะไรไหมมีเรืออยู่ด้านหน้าเราด้วยเหรอมัน stop ได้เหรอ มีคนนั่งมาก่อนหน้าเราเมื่อกี้แม่ก็เห็น
เต่ายักษ์
มีเต่ายักษ์ด้วยหุย
โอ้
เต่าจะใหญ่หลายพันปี เต่าหลายพันปี
มีไข่ด้วย เต่ามีออกไข่ด้วยเต็มไปหมดเลยทันเดอร์ เห็นไข่เต่าไหมครับ
โอ้ไข่เต่าขนมไข่เต่า
อร่อยชื่นใจ
อร่อยกรอบอร่อย
ตำแน่งใน
เฮ้อเสียงอะไร
ไม่ด้านในเรากีตาร์คนเดียวกัน
ไปต่อไปต่อ
แม่มีกวางด้วย
เฮ้ยอย่าหล่นนะ
ไม่มีอะไรหล่นหรอก
แม่ตรงนั้นมีกวางด้วย
กวางเหรอ
แบบเนี้ยแม่
ฮัปเปอร์เพอร์ตี้แม่ทันเดอร์
หันหน้าไปหาป๊าป๊า
มองป๊าหน่อยเร็ว
น้ำหัว
เอาทุกคนเข้าถ้ำอีกแล้ว ถ้ำไม่มืดอันนี้ถ้ำไม่มืด
เฮ้ย นี่ครับทุกคนดูนะครับ
ทุกคนดูครับ
ทุกคน ขอหนึ่งรูปขอหนึ่งรูปเร็ว
อย่า
มีตัวอะไรมาจับป๊าป๊าทันเดอร์มองป๊าป๊าหนึ่งสอง
ไม่ไปต่อ
เฮ้ยฮิปโปฮิปโป
จระเข้ทันเดอร์
ฮิปโป ไหนว้าย โอ้ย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  เราใกล้จระเข้แล้ว
นี่นะครับอย่าถาม
จระเข้ยักษ์ด้วย
อย่าทำนะครับ
อย่าหาทำมา จระเข้เนี่ย
ทุกคนป๊าป๊ายังไม่ได้รูปเลยอ่ะ
เดี๋ยวจะดูจระเข้ เอาถ่ายรูปหาป๊าป๊าก่อนเร็วเราไม่ได้ถ่ายรูปบ่อยๆนะ
โอ้ย
แม่ตัว
อ๋อนี่โซนนี้นะคะว้ายเปียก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 
อ๋อเขาพ่นใส่ลิง
น้ำลายไม่
เขาพ่นน้ำลายใส่ลิง
น้ำลาย ป๊าป๊าล็อก AEAF คืออะไรอะ
ฮะ
โอ้ว้าว
ล็อกไอ อะไรนะไอ
อะไรอะ
ไม่ ตัวอะไร
ค่าแสงอ่ะ แม่ไปปรับเนี่ย
ไม่ใช่0.5คืออันเนี้ย
ไม่ได้หัดก่อนป๊าป๊าไม่เคยเล่นไง
น้ำเชี่ยวแล้วน้ำเชี่ยวแล้วจับเรือไว้จับเรือไว้
ประตูนี้จะเปิดไหมแม่ว่ามันจะเปิด
แม่ตอนแรกผมคิดว่างูมันเป็นตามัน
โอ้ยนี่สิงโตตัวใหญ่เนอะ โอ้ย โอ้ยมันหันด้วย
นก โอ้ยปลา
โอ้ยอุ้ยนี่ไงมาแล้ว
ฉลาม
โอ้
ฉลาม
ว้าว
ตกใจ
ไม่เอา
เอาประดามันจะกัดเราไหม
ปลาฉลามมาเฉยเลย
ถึงแล้วจบแล้วนะคะก็ตื่นเต้นกันไปพอประมาณขออภัยในเสียงกรี๊ดด้วยนะคะเด็กๆหันมาบ๊ายบายแม่หน่อยครับน้ำตกสวยๆนะคะบ๊าย
เย้
บายอ่ะ
บายลูกบ๊ายบายสนุกไหมสนุกไหม
สนุกครับ
สนุกไหมเดี๋ยวจะบ๊ายบายสนุกไหมครับ
แม่ป้าไปจีโต
บ๊ายบายสิงโต
bye bye ฉลามไหม
ป้าไปไปหลัง
ใช่ละ ใช่โอ้โอ้
แม่ ไม่รู้ว่าเดี๋ยวเรารีบเดินออกไปนะไม่รู้ว่า
นี่ก็จะเป็นโซนเกมนะคะพอออกมาก็จะเป็นเหมือนแบบว่าให้เล่นเกม อยากได้ตุ๊กตาตัวไหนก็ลุ้นกันไปนะคะยิงปืนปาโป่ง มาขอขับรถไฟนิดนึงนะคะที่สถานีซาฟารีนะคะ
ปีนเข้าไปดิ หนึ่งสองทุกคนชะเง้อหน้ามาครับ ที่หนึ่ง
<laughs> ถ่ายรูปหน่อย
สอง ไม่เห็นเพอร์ตี้อยู่คนเดียว
<laughs> น่ารักจังเลยนะคะเย็นแล้วนะคะตอนนี้
หนึ่งสอง ทันเดอร์
แวะถ่ายรูปกันหน่อยนะคะวิวสวยมากเลย
เพอร์ตี้หลับตา หนึ่งสองสาม ทันเดอร์หลับตาหนึ่งสอง
ว้าว